สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเดิมที่ตรงกับวันพฤหัสนะคะ เป็นหวยรอบปกตินะ เมื่อวานมีทดแทนออกไป ยี่สิบสาม กคนะคะ เมื่อวานมีรอบพิเศษที่เป็นหวยทดแทนนะคะ ของช่วงโควิด ผลในรอบของเมื่อวานนะคะ เราเอามาร่วมในการคำนวณด้วยนะคะ ก็จะออกเป็น เจ็ดแปดศูนย์แปด นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีสถิติของผลรางวัลอยู่เนี่ย จะเห็นว่างวดวันที่ ยี่สิบ นะคะ ผลออก เจ็ดเจ็ด อันนี้ของวันที่ ยี่สิบ เจ็ดเจ็ดสี่สามแปด วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปด เหมือนกันเลยนะคะ กลับมาอีกแล้วสำหรับผลรางวัลที่ออกมาลักษณะรูปแบบนี้นะ ก็ไม่รู้คนจับลูกบอลเนี่ยเขามือแม่นขนาดไหนเนาะ กับจับมาปุ๊บได้เลขเหมือนเดิม ของงวดที่แล้วเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยมาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับหวยลาวนะ ก็ว่ากันต่อไปนะคะสำหรับการคำนวณเนาะรอบนี้ก็เป็นแนวทางเหมือนกันนะคะ สี่ตัวตรงจับชุดสามตัวแล้วก็สองตัวบนล่าง สูตรว่าด้วยหลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักพัน หลักสิบคูณด้วยสามบวกด้วยแปดนะคะ สูตรที่สองเนี่ยใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง สูตรที่สามนะคะ เราก็จะใช้เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสองนะคะ หลักพันคูณด้วยสาม หลักหน่วยบวกด้วยสี่ สูตรที่สี่นะคะ ใช้หลักร้อยคูณด้วยสี่ หลักสิบคูณด้วยสอง แล้วก็บวกด้วยหน่วยนะคะ เริ่มคำนวณ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สูตรกลางๆ สามงวดย้อนหลัง ตัวแรกเนี่ยเราใช้หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลขหก หก สอง เป็นสิบสอง บวกด้วยหลักพัน หลักสิบคูณสาม สี่ สาม เป็นสิบสองนะคะ บวกด้วยแปด สองบวกหกได้เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกสองได้เท่ากับสิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด สูตรที่สองใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง หก สอง เป็นสิบสอง หลักร้อย หลักสิบคือสี่ สี่ สาม เป็นสิบสอง บวกด้วยหนึ่ง สองบวกห้าได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกกับสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง หก สอง เป็นสิบสอง หลักพันคือหกนะคะ หก สาม สิบสาม อ่ะ หก หก สาม ได้สิบแปด หลักหน่วย บวกด้วยสี่ สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสามนะคะ สามบวกกับสี่ได้เจ็ด ตัวสุดท้ายใช้หลักร้อยคูณสี่ ห้า สี่ได้ยี่สิบ หลักสิบคือสี่ สี่คูณสองได้แปด หลักหน่วยคือสาม แปดบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเนี่ย แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ซึ่งวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ผลออก ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด นะ ก็จะไม่ค่อยตรงนะคะ อันนี้ก็จะมีครบแต่ว่าไม่ตรง เรามาเริ่มสังเกตย้อนหลังเนาะว่าหวยลาวเนี่ยใส่สี่ สาม สี่งวดย้อนหลังเนาะจะมี หลักหมื่นเนี่ยมักจะซ้ำกับ ตัวเลขในหลักพันถึงหลักหน่วยนะอย่างในหก หก หกอันนี้ซ้ำหนึ่งมีหนึ่งด้วยนะคะอันนี้เจ็ดก็เจ็ด อันนี้เจ็ดก็เจ็ดเนาะเขาก็ออกแปลกๆเหมือนกันนะคะหวยลาวเนี่ย เอาไม่เป็นไร มาดูการคำนวณต่อนะคะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยใช้หลักหมื่น ก็คือเลขเลขหนึ่ง คูณด้วยสองนะคะก็เป็นเลขสอง หลักพันคือศูนย์ หลักสิบคือแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่นะคะบวกด้วยแปด ใช้ สองบวกสี่ ได้หกนะคะหกบวกกับแปดได้เท่ากับสิบสี่ ตัวที่สองใช้หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่ง คูณสองได้สอง หลักร้อยคือเลขเลขหนึ่งนะคะ หลักสิบก็คือเลขแปด แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ บวกด้วยหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้ สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกกับหนึ่งได้ ได้แปด ตัวที่สามนะคะเราใช้หลักหมื่นคูณสองเหมือนเดิมก็คือหนึ่งคูณสอง ได้เลขสองออกมา หลักพันคือศูนย์คูณสามนะคะได้ศูนย์ หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยสี่ สองบวกกับเจ็ด เป็นเก้านะคะเก้าบวกกับสี่ได้สิบสาม ตัวสุดท้ายใช้หลักร้อยคูณสี่ก็คือหนึ่งคูณสี่ได้สี่ หลักสิบ คือเลขแปด แปดคูณสองได้สิบหก บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด สี่บวกหกได้สิบนะคะสิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด จะเป็นตัวเลขชุดนี้เลยสี่ แปด สาม เจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบผลที่เห็นด้านล่างก็คือเจ็ด สี่ สาม แปด จะมีเลขเจ็ด หนึ่งตัวนะคะเลขสี่ หนึ่งตัวเลขสาม หนึ่งตัวเลขแปด หนึ่งตัวนะอันเนี้ยครบเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะปักหลัก ไว้ให้แล้วนะคะตัวเลขก่อนหน้านั้นมันก็เลยจะไม่ตรงตามตำแหน่งนะคะมันก็จะสลับกันไป มา ตัวนี้นะคะวันที่ยี่สิบเนี่ย เราใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด เจ็ด สองได้สิบสี่ นะคะหลักพันคือเลขเจ็ด หลักสิบคือเลขสาม สามคูณสามได้เก้าแล้วก็บวกด้วยแปด สี่นะคะบวกด้วยเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับเก้าเท่ากับยี่สิบนะคะยี่สิบบวกกับแปดได้ ยี่สิบแปด สูตรที่สองนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ บวกที่หลักร้อยหลักร้อยรอบนี้คือเลขอะไรเลขสี่ หลักสิบคูณสามนะคะ สามคูณสามก็เป็นเลขเลขเก้า บวกด้วยหนึ่งนะคะ เราใช้สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้ แปด ได้แปด สองตัวนะคะ ตัวที่สามเราใช้หลักหมื่นก็คือเจ็ดคูณสองก็เป็นสิบสี่ หลักพันรอบนี้คือเลขเจ็ดคูณสาม เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด หลักหน่วยคือเลขแปด บวกด้วยสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบสามนะคะ สามบวกกับสี่ได้เท่ากับเจ็ด ได้เลขเจ็ดนะคะ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายเลยเราใช้เลข ใช้เลขสี่ คูณด้วยสี่ สี่คูณสี่ได้สิบหก หลักสิบคือสาม สามคูณสองได้หก บวกด้วยหลักหน่วยรอบนี้คือเลขแปดนะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกกับแปดได้เท่ากับสิบ ตัวเลขชุดนี้ก็เป็นเลขแปดแปดเจ็ดศูนย์นะคะ ยี่สิบสองกรกฎาคมผลออกเมื่อวานเนี่ยเป็น เจ็ดแปดศูนย์แปดจะมีเลขเจ็ดเนี่ยหนึ่งตัวเลขแปด สองตัวนะคะแล้วก็เลขศูนย์ หนึ่งตัวเนาะก็ตรงตามที่ผลมันออกตามนี้นะคะ มาดูงวดวันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะก็เป็นแนวทางของวันที่ยี่สิบสาม ชุดแรกเนี่ยเลขเจ็ดเหมือนเดิมเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ หลักพันเป็นเจ็ดเหมือนเดิม หลักสิบรอบนี้เป็นศูนย์นะคะคูณสามได้ศูนย์บวกด้วยแปด สี่บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับ สิบเก้านะคะก็ได้เป็นเลขเก้าออกมา ตัวที่สอง เราใช้หลัก หมื่นก็คือเลขเจ็ดนะคะเจ็ด สองได้สิบสี่ หลักร้อย หลักสิบคูณสามคือศูนย์นะคะแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง สี่บวกแปดเนี่ยได้เท่ากับสิบสองนะคะสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสาม ตัวที่สามเราใช้หลักหมื่นก็คือเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด หลักพันคือเจ็ด เจ็ด สามได้ยี่สิบเอ็ด อ๋อไม่ใช่อันนี้คูณสองนะคะ เจ็ด สองได้สิบสี่นะคะแล้วก็เป็นเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด หลักหน่วยคือเลขแปด บวกด้วยสี่ สี่บวกหนึ่งเนี่ยได้ห้านะคะห้าบวกกับแปดได้สิบสาม สามบวกสี่ได้เจ็ด ได้เจ็ดมาอีกหนึ่งตัวนะคะเสร็จออกซ้ำกันสองรอบแล้วนะไม่เป็นไร ก็อาจจะมางวดที่สี่นะคะ มาดูตัวสุดท้ายใช้หลัก หลักร้อยก็คือเลขแปด แปด สี่ได้สามสิบสอง หลักสิบก็คือเลขแปดอ่ะหลักสิบคือเลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หลักหน่วยนะคะ ใช้สองบวกกับแปดได้เท่ากับสิบได้เลขศูนย์ออกมานะก็จะเป็นชุดนี้เลย เก้า สาม เจ็ด ศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็นเลขคำนวณนะ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ชุดนี้นะคะเป็นเลขเก้าสามเจ็ดศูนย์ จับเหมือนเดิมนะคะสามตัวเนี่ยสองตัวสามตัวก็สิบอ่าได้ ได้เท่าไหร่สิบชุดไหม ไม่ถึงนะหกชุดกับสี่ชุดนะคะเก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะแล้วก็ เก้าศูนย์ อีกสามตัวก็จะเป็น สามเจ็ด สามศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ดศูนย์อ่ะชุดนี้นะถ้าเกิดใครที่แบบชอบเลขตัวเดียวชุดเดียวนะคะเราไปจับแยกเล่นบนล่างเอานะคะเอาไปใช้เนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะก็จะค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยอยู่นะชุดสี่ตัวนะอาจจะไม่เข้าตรงเป๊ะอาจจะแบบมีกลับอย่าลืมเอาไปกลับด้วยนะชุดนี้เราไม่ได้กลับให้นะคะก็เอาไปกลับด้วยนะสามตัวสามตัวได้สี่ชุด เก้าสามเจ็ดนะคะ ผิดอีกแล้ว เก้าสามศูนย์นะคะ เก้าสามเจ็ด เก้าสามศูนย์ สามเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็ แล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์ก็จะประมาณนี้สำหรับชุดเดียวนะคะก็จะมีจับชุดแยกเนี่ยหกชุดกับสี่ชุดนะคะก็ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางสำหรับหวยลาววันนี้นะคะรอบนี้ลงให้ชุดเดียวเพราะว่าผลออกเมื่อคืนเราคำนวณไม่ทันสรุปได้แต่ชุดสี่ตัวอย่างเดียวก็ ฝากไว้หนึ่งชุดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงสรุปจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ